สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมาพูดถึงรายละเอียดของร้านเรานะคะ ซึ่งร้านของเราก็จะมีชื่อว่าร้าน My Friends ค่ะ
รูปนี้นะคะก็จะเป็นรูปของร้านไซอิตอรี่ในกรุงเทพนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่เราจะนำมาเป็นตัวอย่างในการออกแบบร้านของเราค่ะ ค่ะ โครงสร้างธุรกิจของเรานะคะ ก็จะมีผู้จัดการพนักงานเสิร์ฟเชฟ แล้วก็พนักงานทำความสะอาดค่ะ ค่ะ ลักษณะของธุรกิจของเรานะคะ ร้านของเรานะคะก็จะเป็นร้านอาหารที่ขายอาหารจานเดียว อาหารพื้นเมือง และก็อาหารพื้นบ้านนะคะ ที่เรียกว่าอาหารชนเผ่านั่นเองค่ะ ค่ะสถานที่ตั้งนะคะ ร้านของเราก็จะตั้งอยู่ที่บริเวณพิพิธภัณฑ์บ้านฝิ่นนะคะตำบลโยนกอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายค่ะ สถานที่จัดจำหน่ายนะคะ ร้านของเรานะคะก็จะจัดแบบการขายหน้าร้านนะคะ เนื่องจากลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ เป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในบริเวณนั้นค่ะทำให้ลูกค้าสะดวกต่อการสั่งนะคะ มากกว่าจะสั่งจากที่พักนะคะ เช่นสั่ง GrabFood foodpanda หรือ LINE MAN นะคะ เหตุผลที่เราเลือกที่จะตั้งในพื้นที่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีทำเลดีค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระหว่างชายแดน ไทย ลาว พม่า และมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ แบบวัฒนธรรม จึงดึงดูดให้ลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวได้เข้ามาชมนะคะ ในการเดินทางนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาแบบ รถของตนเองหรือว่ารถประจำทางได้เลยนะคะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ เหมาะกับการพักผ่อนแล้วก็สะดวกสบายด้วยค่ะ ค่ะนี่นะคะก็คือแมปของเรานะคะที่เราจะตั้งร้านของเรานะคะ
ค่ะจากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางธุรกิจมีอยู่ 4 ปัจจัย ได้แก่ จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคค่ะ ปัจจัยที่ 1 คือจุดแข็ง ข้อที่ 1 คือประเภทของอาหารมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่น อาหารพื้นบ้านของชนเผ่าลัวะ และอาหารพื้นเมือง ซึ่งหาทานได้ยากในร้านอาหารทั่วไปค่ะ 2. ร้านอาหารตั้งอยู่ในทำเลที่ดี ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว สามารถดึงดูดลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวได้ดีค่ะ ค่ะ และปัจจัยที่ 2 คือจุดอ่อน ข้อที่ 1 คือการลงทุนค่อนข้างสูง เงินทุนค่อนข้างจำกัด เนื่องจากเริ่มดำเนินธุรกิจในร้านอาหารค่ะ และข้อ 2 เนื่องจากอาหารมีเอกลักษณ์รสชาติเฉพาะตัว เชฟต้องมีทักษะความชำนาญสูง ซึ่งเป็นการยากสำหรับในการหาผู้ช่วยเชฟค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันที่ปัจจัยที่ 3 คือโอกาส 1. นักท่องเที่ยวนิยมทานอาหารนอกบ้านมากขึ้น และนิยมซื้ออาหารจากร้านอาหารไปทานที่บ้าน แทนการทำอาหารกันเองค่ะ 2. อาหารพื้นบ้านของชนเผ่าลัวะและอาหารพื้นเมืองเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นค่ะ 3. ร้านอาหารตั้งอยู่ในเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ สามารถประชาสัมพันธ์เหมือนร้านอาหารที่ได้รับความนิยม สามารถดึงดูดลูกค้าและสร้างมูลค่าเพิ่มได้ค่ะ และปัจจัยสุดท้ายปัจจัยที่ 4 คืออุปสรรค 1. ต้นทุนค่าวัตถุดิบมีราคาสูงและขาดตลาดตามความต้องการของร้านอาหารค่ะ 2. รสชาติของอาหารลัวะมีรสชาติที่แตกต่างจากอาหารไทย ทำให้นักท่องเที่ยวบางกลุ่มไม่ชอบรสชาติของอาหารค่ะ
ค่ะที่มาของธุรกิจนะคะ ในจังหวัดเชียงรายมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและโบราณสถานอยู่หลายสถานที่ และยังมีภูมิประเทศติดกับประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่นิยมในชายแดนคือสามเหลี่ยมทองคำซึ่งอยู่ในอำเภอเชียงแสนค่ะ และในอำเภอเชียงแสนนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทะเลสาบเชียงแสน วัดมุงเมือง วัดพระธาตุผาเงา และประตูเมืองเชียงแสนเป็นต้นค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวในอำเภอเชียงแสนนั่นเองค่ะ
ค่ะ วิสัยทัศน์ของเรานะคะ เราจะเป็นผู้ผลิตอาหารที่สร้างสรรค์ค่ะ เป็นที่ไว้วางใจให้กับผู้บริโภค สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ พันธกิจนะคะ เราจะผลิตอาหารที่มีความสร้างสรรค์ รสชาติอร่อย สะอาดและถูกสุขอนามัยค่ะ บรรยากาศดี เพิ่มอรรถรสในการรับประทานอาหาร เพื่อตอบสนองความต้องการในการรับประทานอาหารของผู้บริโภคค่ะ ค่ะ เป้าหมายธุรกิจของเรานะคะ เราจะตั้งเป้าหมายออกเป็น 2 ระยะค่ะ ก็คือเป้าหมายระยะสั้นนะคะ จะอยู่ในช่วง 1 ปีแรกของการก่อตั้งธุรกิจค่ะ และเป้าหมายระยะยาวนะคะ จะอยู่ในช่วง 2 ปีเป็นต้นไปนะคะ หลังจากก่อตั้งธุรกิจค่ะ เป้าหมายระยะสั้นของเรานะคะ 1 ค่ะ เราจะรักษาคุณภาพอาหารให้มีสุขอนามัยนะคะ แล้วก็ 2 ค่ะ เน้นการสร้างสมดุลระหว่างการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และการใส่ใจต่อสังคมและชุมชนค่ะ และ 3 นะคะ เราจะดำเนินธุรกิจให้มีความสมดุลระหว่างรายได้และรายจ่ายค่ะ ค่ะ เป้าหมายระยะยาวนะคะ ก็คือ 1 เราจะเป็นธุรกิจที่เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวและชาวบ้านค่ะ 2 นะคะ เราจะเป็นธุรกิจที่ขึ้นชื่อในอำเภอเชียงแสนค่ะ และ 3 นะคะ เราจะมีการคิดค้นสูตรใหม่นะคะ เพื่อให้ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคอย่างสม่ำเสมอค่ะ ทั้งกลุ่มลูกค้าเดิมนะคะ แล้วก็กลุ่มลูกค้าใหม่ค่ะ
ค่ะรายละเอียดของสินค้าหรือบริการของทางร้านเรานะคะ ก็จะมีเมนูอยู่ 3 ประเภทค่ะ ประเภทที่ 1 เมนูอาหารจานเดียว ประเภทที่ 2 อาหารพื้นบ้านหรืออาหารของชนเผ่าค่ะ และประเภทที่ 3 คืออาหารพื้นเมืองหรืออาหารทางภาคเหนือค่ะ ค่ะ อาหารประเภทที่ 1 นะคะ อาหารจานเดียว ก็จะมีข้าวไข่เจียว ผักคะน้า ผัดผักรวม ข้าวหมูแดง ผัดพริกแกง ราดหน้า ผัดกระเพรา ผัดซีอิ๊ว ข้าวผัดหมูและหมูทอดกระเทียมค่ะ ค่ะ อาหารประเภทที่2นะคะ ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านหรืออาหารชนเผ่าค่ะ ก็จะมีข้าวซอยน้อย พิซซ่าลัวข้าวต้มเขาควาย และข้าวเหลืองอบไก่อุ๊บค่ะ ค่ะ และอาหารประเภทสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นอาหารพื้นเมือง หรืออาหารทางภาคเหนือค่ะ ก็จะมีแกงฮังเล ไส้อั่ว ข้าวซอย ขนมจีนน้ำงิ้ว แกงโฮะ และน้ำพริกอ่องค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ คือความได้เปรียบของสินค้าและบริการของเราค่ะ ซึ่งสินค้าของเรานะคะได้แก่อาหารพื้นเมืองที่หากินได้ยากค่ะ ส่วนแหล่งทุนที่จะนำมาลงทุนนะคะ คือแหล่งทุนจากภายนอกธุรกิจค่ะ เช่น การกู้ยืมจากธนาคาร ต่อมานะคะ คือเป้าหมายและทิศทาง ซึ่งบริษัทของเรามีความมุ่งมั่นที่จะเติบโตอย่างยั่งยืนในเขตพื้นที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายตามระยะเวลาที่ตั้งไว้ค่ะ ต่อมาคือ ประเภทของธุรกิจนะคะ เป็นประเภทของธุรกิจคนเจ้าของคนเดียวค่ะ
ค่ะ แผนการตลาดของเรานะคะ เราจะใช้กลยุทธ์ทางการตลาดแบบ Marketing Mix ค่ะ 1 นะคะ เราจะทำการวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ค่ะ อาหารจานเดียวของเรานะคะ จะเป็นอาหารที่มีรสชาติเป็นพื้นฐานค่ะ ถูกปากทุกคนนะคะ อาหารพื้นเมืองนะคะ จะเป็นอาหารที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของภาคเหนือค่ะ สามารถกินได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็อาหารพื้นบ้านนะคะ จะเป็นอาหารที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หากินได้ยากนะคะ จึงเป็นที่ดึงดูดให้ลูกค้านะคะ อยากจะชิมอาหารที่มีรสชาติที่แปลกใหม่ค่ะ 2 นะคะ การวิเคราะห์ราคา เราจะตั้งราคานะคะ ให้เหมาะสมกับ เมนูอาหารแต่ละเมนูค่ะ ซึ่งราคานะคะจะไม่สูงและไม่ต่ำเกินไปเมื่อเทียบกับราคาร้านอาหารอื่นๆค่ะ 3 นะคะ การวิเคราะห์ช่องทางค่ะ ช่องทางการขายของเรานะคะ เราจะทำการขายที่หน้าร้านค่ะ เนื่องจากลูกค้าส่วนใหญ่ของเรานะคะ จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวบริเวณนั้นนะคะ ซึ่งจะมีความสะดวกในการรับประทานอาหารที่ร้านมากกว่า การสั่งอาหารที่เป็น Delivery นะคะ และ 4 นะคะ การวิเคราะห์การสื่อสารค่ะ จะมีการประชาสัมพันธ์ผ่านทาง Facebook และ Instagram นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นของเรานะคะ ทุกวันที่ 3 ของเดือนนะคะ เราจะมีโปรโมชั่นว่าถ้าลูกค้าสั่งอาหารพื้นบ้านอย่างน้อย 1 เมนูนะคะ เราจะแถมฟรีอาหารจานเดียวอีก 1 เมนูค่ะ ซึ่งอาหารจานเดียวนะคะ สามารถเลือกได้ตามความชอบของลูกค้าเลยค่ะ แล้วก็กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเรานะคะ จะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวในอำเภอเชียงแสนค่ะ ค่ะ การตั้งราคาสินค้านะคะ เมนูอาหารจานเดียวของเราจะเริ่มต้นที่ 30-35 บาทค่ะ เมนูอาหารพื้นเมืองนะคะ เราจะเริ่มต้นที่ 40-80 บาทค่ะ แล้วก็เมนูอาหารพื้นบ้านนะคะ จะตกเมนูละ 40 บาทค่ะ
กระบวนการในการบริหารธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะคะ ปัจจุบันธุรกิจร้านอาหารมีความเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว โดยภาคการท่องเที่ยวมีความสำคัญที่ช่วยสนับสนุนการขยายตัวของธุรกิจร้านอาหาร ในประเทศไทยเพิ่มขึ้นทุกปี เมื่อพิจารณาจากสถิติท่องเที่ยวชาวต่างชาติในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา มีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในปี พ.ศ. 2561 มีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติสูงสุดถึงประมาณ 38 ล้านคน จำนวนนักท่องเที่ยวและรายได้จากการท่องเที่ยวสูงสุดถึงประมาณ 2 ล้านบาท ค่าใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสูงสุด 3 อันดับแรกใช้ไปกับที่พัก สินค้าและของฝาก อาหารและเครื่องดื่ม ตามลำดับ เนื่องจากอาหารไทยเป็นที่รู้จักและยอมรับทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ ความหลากหลายของอาหาร และความคุ้มค่า จึงทำให้อาหารไทยเป็นหนึ่งในแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอร้านเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ